สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับมีนณภัทรอีกตามเคยนะครับผมทุกคนครับตบมือ ตบมือทำไมครับ 30,000 sub แล้วครับทุกคนตบมือ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับโอ้โห30,000 sub แล้วก็ดีใจอะครับโอ้โหทุกคนแต่อยากได้แสน sub อะครับทุกคนก็อยู่กับผมไปจนถึงแสน sub นะครับผมตามสัญญาครับวันนี้ก็จะมา Q&A นะครับแต่ยังไม่พอนะครับไม่ได้ Q&A อย่างเดียวเพราะว่าวันนี้ผมก็จะมาทำอาหารด้วยนะครับผมวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาทำสเต็กเนื้อนะครับทุกคนสเต็กเนื้อสันนอกนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ทำธรรมดานะครับผมจะทำด้วยเจ เตารีดนะครับผมทุกคนเหตุเกิดจากผมอะหาของที่ห้องนี่แหละหาไปหามาแบบก็เปิดมาตู้หนึ่งก็ตู้ข้างล่างซิงค์ล้างมือผมก็เอ๊ะตกใจว่าเฮ้ย แบบคอนโดผมมีเตารีดด้วยเหรอคือแบบอยู่มาเกือบ5 ปีแล้วอะเพิ่งรู้ว่ามีเตารีดอะแบบไม่เคยได้ใช้เลยปกติแบบไม่ได้ซักผ้าเองไม่ได้แบบรีดผ้าเองเพราะว่าจ้างเขาซักผ้าใช่ไหมครับก็เลยแบบ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะก็เลย เอามันมาใช้ประโยชน์ก็คือเอามาย่างเนื้อนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ระหว่างการทำหรือว่าระหว่างการกินจะ Q&A ไปด้วยนะครับผมทุกคนบ๊ายบายไปเลยไปเลยไปเลยนะจ๊ะไปเจอปะปูปูปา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  มาแล้วทุกคนนี่เนื้อสันนอกเนี่ยผมเอาฟอยล์ลองเห็นปะเห็นปะเห็นแหละเดี๋ยวตกนี่ไงก่อนที่เราจะไปย่างนะครับเราต้องปรุงมันก่อนใช้แค่พริกไทยกับเกลือก็พอเดี๋ยวเราจะใส่เกลือเข้าไปก่อน เพื่อความ อร่อยของมันนะฮะอร่อยของเนื้อนะฮะ เนื้อเขาบอกไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมันอร่อยอยู่แล้วถ้าเนื้อดี เราก็เปิดเตารีดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย มันใช้ยังไงอะ ขีดก็ ร้อนโอ้มันร้อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอาฟอยล์อะ ทับอีกชั้นหนึ่ง ทับไป เอาแบบร้อนๆเลยเราอยากได้ร้อนๆเพราะเดี๋ยวกลัวจะเนื้อไม่สุกอะใช้ยังไงอะอันนี้มันคืออะไรอะแล้วมันกี่องศาแล้วผมต้องย่างเนื้อกี่นาทีอะทุกคน อย่าหาทำ คือร้อนยังอะลองดูไหม เอ้ยได้ว่ะ เอ้ยได้ว่ะ โอเค มันจะไม่ไหม้นะแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยมันสุกเว้ยมันสุกมันสุกแต่ร้อน เฮ้ยมันสุกมันสุกมัน work มัน work เอาต่อครบ3 นาทีแล้ว สักครู่ เอ้ยสีสวย แต่ว่ามันสุกไม่ทั่วเดี๋ยวขอกลับด้านก่อนแล้วกันดูดิ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม สีสวยแต่ว่า มันสุกไม่ทั่วเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ทำยังไงให้มันสุกทั่ว โอเค ครับต่อ มันน่ากินมากนะคะทุกคน อุ้ยเนื้อน้ำ ข้างในมันจะสุกไหมอ่ะ เอาขึ้นมาก่อนขอดูก่อน โอ้ว่ามัน work นะอุ้ยโหสีสวยมาก แต่มันมีบางส่วนที่มันแบบไม่สุกอ่ะผมน่าจะตัดออก อย่าหาทำนะจ๊ะทุกคนเอาจริงๆย่างแบบปกติแหละได้แล้วแต่ว่าจริงๆผมไม่เคยย่างเนื้อมาก่อนเลยเนี่ยครั้งแรกที่ย่างเนื้อแล้วก็มาย่างกับเตารีดด้วยทุกคนงงป่ะ ไปดูมาเขาต้องชุบน้ำตรงเนื้อก่อนนี่หว่าไม่งั้นมันจะไม่อร่อยไม่เป็นไรมันอาจจะจุยซี่ก็ได้จุยซี่จุยซี่ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแทม เห็นปะ เมื่อกี้ผมลองชิมไปแล้วนะทุกคน ผมว่าโอเคเลยนะ มันได้ แต่ว่ามันสุกไปหน่อยอ่ะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เข้าช่วง Q&A แบบจริงจังจริงจังพลังปังปุงปุงปุงปังแล้วผมก็กินไปด้วยพูดไปด้วยนะจ๊ะทุกคน คำถามแรก สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักก็ผมชื่อมีนนะครับหรือว่า MEAN NAPAT อายุ19 ปีนั่นแหละคุณรู้แค่นี้พอยังรู้เยอะไปคำถามต่อไป ผมอยู่ A-BAC นะครับA-BAC บางนาอยู่คณะหมูกรอบแย่ <coughs> เล่น คณะ Communication Art หรือว่านิเทศนั่นเองนะครับผมตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ซึ่งยากมากเรียนยากมากๆยากแบบมากๆมากๆอ่ะ อร่อยอันนี้เหนียวนิดนึงเพราะว่ามันสุกไปหน่อยอ่ะสุดยอด คำถามที่สาม สำหรับมีนะ รู้ว่าตอนเนี้ย มันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรขนาดนั้นว่าแบบจะถึงแบบอยากถึง10 ล้านซับหรือว่าอะไรผมว่าตอนนี้มีแค่อยากทำคลิปให้มันสนุกไปทุกๆคลิปทุกๆคลิปเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยเนี่ย ตอบหล่อปะ ถ้ามันประสบความสำเร็จมันก็ดี นั่นแหละ คำถามที่สี่ ผมตั้งแต่ถ้าจำได้นะผมเล่นกีตาร์ตั้งแต่ม.3 ตอนนั้นตั้งแต่ม.3 ใช่ตอนนั้นเล่นเพราะว่าเห็นเพื่อนเล่นแล้วเท่ก็เลยอยากเล่นบ้างก็เลยจับกีตาร์มาดีดเล่น ช่วงแรกที่เล่นอ่ะแล้วเล่นแล้วร้องไปด้วยใช่ปะมันก็แบบว่ามึงทำอะไรมึงร้องอะไรของมึงเนี่ยอะไรเนี่ยไม่น่าฟังอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็ไม่ท้อครับทุกคนผมก็ เล่นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อแล้วก็ เคยเรียนร้องเพลงไหมเคยเพราะว่าจะเกริ่นให้ฟังก่อน คือ ตอนแรกตอนเด็กๆอ่ะคือผมอ่ะอาม่าผมชอบเปิด AF ให้ดูแล้วเปิด AF ให้ดูใช่ไหมแล้วผมอ่ะก็จะเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยคือแบบนั่นแหละพ่อผมก็เหมือนแบบเห็นแววว่าเอ้ยน่าจะเป็นนักร้องได้นะอะไรเงี้ยพ่อผมก็เลยแบบจับไปให้เรียนร้องเพลง ที่ชอบก็เพราะว่า เราอะได้ขึ้นไปร้องจริงๆแล้วเหมือนแบบคนอะร้องตามได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันคือมันโดนกับเราอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เรียนร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนนั้น ถ้าตั้งแต่แรกที่อยากลง YouTube เพราะว่าเอาตรงๆก็คือตอนนั้นอยากมีชื่อเสียงอยากดัง มันเด็กแบบอยากดังว่ามีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็เลยอยากทำ YouTube ตอนแรกแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้ทำให้ทุกคนฟังอะไรอย่างนี้ ตามนั้นไม่มีอะไร น้ำหนัก62ถึง65ประมาณนี้แล้วก็ส่วนสูงประมาณ178มาคำถามต่อไป มันด้วยลงมันด้วยอร่อย ก็คือ อย่างที่บอกก็คือเล่นตามเพื่อนเห็นเพื่อนเล่นแล้วเท่ก็เลย เล่นตามมันสนุกนะทุกคนเอาจริงๆอ่ะใครที่แบบ มีคนชอบถามด้วยว่าแบบฝึกกีตาร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเปิดเน็ตแล้วก็หาวิธีการจับคอร์ดแล้วก็เล่นตามไปเรื่อยๆหาเพลงเล่นหาเพลงง่ายๆก่อนหาอะไรแบบ ที่มันง่ายๆก่อนเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆแล้วก็ค่อยไต่ระดับขึ้นไปผมว่าทุกคนทำได้นะ ลองทำเลยทุกคนอย่าแบบช้าเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำอ่ะ หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทำอ่ะโอกาสที่เราจะทำได้ก็คือศูนย์แต่ถ้าเราลองทำอ่ะอย่างน้อยมันก็มีสัก 1% อ่ะที่ เราจะทำได้อ่ะเข้าใจไหม เข้าใจแหละ อนาคตคือผมไม่ได้คิดเลยตอนนั้นผมคิดว่าโตขึ้นอ่ะ ผมต้องไม่ลำบากอ่ะถ้าโตขึ้นอ่ะผมไม่อยากลำบากผมทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองไม่ลำบากเราไม่อยากลำบากไง นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้วางแผนอนาคตว่าแบบอนาคตเราจะแบบ เป็นนักบินอนาคตจะเป็นวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้วางแผนไว้ ต่อไป เอาตรงๆนะครับทุกคนเห็นผมเป็นคนอย่างเงี้ย ผมอะเป็นคนขี้อายมากผมไม่กล้าจีบผู้หญิงก่อน รู้ป่ะทุกคนเชื่อป่ะเชื่อแหละ <laughs> นั่นแหละผมอะชอบโดนจีบเขินอะแบบผู้หญิงมาจีบแล้วแบบเสียอาการ <laughs> สำหรับผมนะผมชอบ พี่หนุ่มกะลาแบบชอบมากๆแบบชอบแบบฟังทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ได้แบบเป็นแฟนตัวยงแต่ว่าชอบฟังชอบเสพดนตรีเขาชอบเสพ ผลงานของเขาทุกอย่างที่เขามีเขาจบไปกันแล้วครับทุกคนสำหรับ Q&A วันนี้แบบ เนื้อเหนียวว่า ถูกเกิน วันนี้แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบมึนๆนิดนึงแบบทำอะไรแบบงงๆพูดงงๆงงปะ ถ้างงก็คอมเมนต์ได้นะ <laughs> ต้องปรับการพูดอีกเยอะ เพราะผมเป็นคนพูดเร็วแล้วก็พูดแบบ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง นั่นแหละทุกคนก็ ขอบคุณมากนะที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ก็อยากให้ติดตามไป ตลอดนะครับทุกคน ผลงานอาจจะ น้อยแต่ว่าก็จะผลิตมาให้ทุกคนได้เสพได้ดูกัน นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้มีนในคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปหน้าอยากเห็นมีนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ ข้างใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับมา หมดแล้วสวัสดีครับ